โฆษณานะ ยังกระทบธุรกิจเลยนะเคยมี บริษัทเสื้อเชิ้ต ชื่อดัง ไปทำโฆษณา ขายได้อันดับหนึ่งแล้วในเมืองไทยนะไปทำโฆษณา เขาไปนั่งในโรงหนังแล้วผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆนะ หลงไหลมาลูบไล้อะไรเงี้ย คนไม่ซื้อเลยนะ ไม่ได้ประเมินให้ดีว่าคนที่ซื้อเสื้อเชิ้ตเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายซื้อ ภรรยาซื้อให้สามี ถ้าซื้อแล้วใส่แล้วผู้หญิงอื่นมายุ่งด้วยไม่เอาดีกว่า ในญี่ปุ่นก็มีนะบริษัท ใหญ่ๆทำ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำอะไรพวกนี้ จีนเปิดประเทศขึ้นมาทำได้ถูกกว่า อยู่ไม่รอดคิดจะไปทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บ้างอะไรบ้าง สุดท้ายเจ๊ง เพราะฉะนั้นถ้าเรา ภาวนาให้ดีนะ เวลาพิจารณาจะทำอะไรจะใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่ใช้ ความโลภนำหน้า มันจะเหลือเหตุเหลือผล ธรรมะก็จะช่วยเราเวลาอยู่ในโลก บางครั้งได้มา ธรรมะก็สอนเรา ว่ามันอาจจะไม่ได้ตลอดไปนะ ก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเอง บางครั้งเสียสูญเสีย ธรรมะก็สอนเรา มันคงไม่สูญเสียทั้งหมดหรอกนะส่วนไหนเสียแล้วก็แล้วไปนะ สร้างเอาใหม่เรามาตัวเปล่าๆเราจะไปกลัวอะไร เวลา เกิดความสูญเสียขึ้นมา มันคงไม่เสียตลอดไปนะ ถ้าใจไม่ท้อแท้ ล้มแล้วก็ ทำใจสงบพิจารณา ดำเนินชีวิตต่อไป เนี่ยธรรมะช่วยเราได้สารพัดนะเราไม่เข้าใจคำว่าธรรมะธรรมะ คิดว่าธรรมะคือการนั่งสมาธิเดินจงกรมมันนั้นตื้นเกินไปนะ การใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลนั่นก็เป็นธรรมะละ เป็นธรรมะเพื่อการอยู่กับโลก ธรรมะที่อยู่กับโลกพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เยอะแยะ จะดูแลครอบครัวยังไงดูแลลูกน้องยังไง จะปฏิบัติ ต่อพ่อแม่ยังไงอะไรเนี่ยท่านสอนไว้เยอะแยะ เอาไปทำได้ก็ดี และง่ายที่สุดนะก็คือเรียนรู้ ทันจิตใจตัวเองนะ ไม่ว่าจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไร อย่าให้กิเลสมันครอบงำ เนี่ยช่วงปลายปีเราก็ได้ยินข่าวใช่ไหม คนใหญ่คนโต ทำไม่ดีนะทำไม่ดีเบียดเบียน ลูกน้องอะไรเงี้ย นึกว่าไม่มีอะไร ทำได้ ถึงเวลาที่กรรมให้ผล ย่อยยับหมดเลยชื่อเสียงเกียรติยศ หรือผู้ใหญ่บางคนพูดไม่ดี พูดไม่ระวัง ชื่อเสียงที่ทำมาตลอดชีวิตจนจะเกษียณอยู่นะเสียไปอีกแล้วนะ ทำไมถึงพูดไม่ดีทำไมถึงทำไม่ดีนะเพราะมันจากความคิดนะ อย่างคนทำไม่ดีนะจะเพราะความโลภ มันบงการจิตนะแล้วทำให้คิดไม่ดีคิดจะ ตักตวงในทางที่ไม่ถูกต้อง คนที่พูดไม่ดี สังเกตดูก็ไม่ได้ว่าไม่ดีอะไรนักหนานะ แต่ขนอง พูดไปด้วยความขนอง ไม่สำรวมวาจา เจอลูกน้องก็ด่าด่าด่า ด่าไปยิ้มไปด่าไปยิ้มไป เนี่ยมีตัวอย่างนะให้เราเห็น ช่วงสิ้นปีนี้ เราก็เห็นตัวอย่าง ทำไม่ดีนะก็มีผลไม่ดีนะพูดไม่ดีก็มีผลไม่ดีนะ เราก็อย่าไปทำนะ วิธีที่เราจะไม่ทำก็คือ ระวังความคิดของเราไว้ ก่อนจะพูดไม่ดีก่อนจะทำไม่ดีมันมาจากความคิดทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่ปากมันพูดได้เองนะ จิตมันสั่งนะฮะให้พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะโกงเขาอะไรเนี่ยจิตมันเป็นคนสั่ง เพราะฉะนั้นเรา ดูแล